สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ และสาเหตุการโดนนะครับ สาเหตุไอการยืนยันตัวตนนะครับ มันมีอยู่ หลักๆนะครับ คือสองสาเหตุนะครับหนึ่ง ล็อกอินคนละที่นะครับ ถ้าเวลาเราเครื่องใหม่ล็อกอินนะครับ มันจะให้เรายืนยันตัวตนแบบนี้ครับ แต่เครื่องเครื่องที่เราใช้ทุกวันนะครับ จะไม่โดนนะครับ แล้วก็สองนะครับ พยายามเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ข้อมูลเฟซนะครับ มันจะโดน ส่วนวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ หนึ่งนะครับ เราเข้าเฟซไปแล้วใช่ไหมครับ เรากดเริ่มใช้งานนะครับ มันจะมีให้เราเลือกอยู่ อันแรกมันจะมีให้เราเลือกอยู่สองหัวข้อนะครับ หนึ่ง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นอนุญาตอนุญาตจากเครื่องอื่นนะครับ เข้าสู่ระบบ แล้วก็ สอง ให้เรา ดูรูปนะครับ แล้วก็บอกชื่อเฟซห้าคน สามารถข้ามได้สองสามารถข้ามได้สองคน ที่ที่เฟซตั้งนะครับ แล้วก็สามจะเป็น คอมเมนต์ ประมาณไม่ห้าก็สามนะครับภายในสามเดือนที่คุณคอมเมนต์นะครับ ล่าสุดนะครับที่คุณคอมเมนต์ไว้ภายในสามเดือนนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับเมมแบบเมม เมมที่เราเคยเมมนะครับภายในสามเดือนให้ติ๊กถูกให้ถูกนะครับ แล้วก็ ถ้าเราผิดนะครับ ไอ้รูปนะครับเฟซนะครับ ถ้าผิดปุ๊บ มันมันจะไม่สามารถทำได้อีกนะครับ ถ้ารูปเรารูปชื่อเฟซเนี่ยเราผิดไปเงี้ย หรือว่าเวลาเกินนะครับ มันมันจะไม่สามารถทำอันนั้นได้เลย แล้วตอบแล้วก็เหมือนก็อันนี้ก็เหมือนเขาไอ้ที่เลือกเมมห้าอันหรือสามอัน ถ้าเราตอบผิดนะครับ เราก็จะไม่สามารถแก้ได้นะครับ อย่างนั้นก็ต้องรอหนึ่งวันนะครับ ถึงจะแก้ได้อีกทีนึงอพอเราแก้ผ่านไปแล้วใช่ไหม มันมันจะมีให้ น่าจะเปลี่ยนรหัส หรือว่าเปลี่ยนรหัส น่าจะเปลี่ยนรหัสผมจำนะไม่ได้นะมัน ผมไม่ค่อยได้ทำเลยนานเลย มันง่ายอะที่จริงทำสามารถทำได้ตัวเองได้ด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับทักทักถามผมมาก็ได้ครับเฉพาะไอ้ยืนยันตัวตนนะมันไม่ใช่เรื่องยากครับ ครับ หรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ กับเฟซไว้ให้ครับ ติดต่อมาก็ได้ครับ ครับ